สำหรับท่านที่มาเจอคลิปใหม่ๆนะครับ มีความสนใจอยากจะเข้ามารับฟังรับชมนะครับ ภาษาอังกฤษจากผมนะครับ ซึ่งนะครับสอนตามสไตล์ของผมเองนะครับ สนุกไปบ้างนะครับ ตามสไตล์ตามความรู้ที่พอจะมีนะครับผม
ขออภัยด้วยนะครับนะเพราะคุณครูเป็นหวัดนะครับไอ นะครับ ก็เลยพยายาม นะครับดื่มน้ำเยอะๆมาต่อหน้า 18 นะครับ Smile 6 นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.6 Look at the picture นะครับ ให้ดูรูปภาพ and write ให้เขียน the words นะครับคำศัพท์ ภาพนี้นะครับก็คือ life jacket นะครับ คือเสื้อชูชีพนั่นเอง ภาพนี้ก็คือ gloves นะครับ ถุงมือต้องเขียนเป็นพหูพจน์ตลอดนะครับนะ เพราะถุงมือจะไม่ใช้ข้างเดียวนะครับนะ Trainers ก็เหมือนกันนะครับนะใช้สองข้างนะครับ รองเท้ากีฬารองเท้าวิ่งนะครับ Goggles ก็เหมือนกันนะครับนะเป็นแว่นตาแว่นตาว่ายน้ำนะครับ เป็นแว่นตากันลมกันแดดนะครับ กันลมนะครับนะแต่แว่นกันแดดนี่ใช้ sunglasses Knee pads นะครับ สนับเข่าก็ใช้เป็นคู่นะครับเติม s เสมอนะครับ Ankle นะครับ แปลว่าข้อเท้านะครับนะ Helmet นะครับ แปลว่าหมวกกันน็อก Complete the sentence นะครับทำประโยคให้สมบูรณ์ด้วยการนำเอาคำศัพท์ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ หรือใน box นี้นะครับ ไปเติม นั่นก็คือ if you ski ถ้าเกิดคุณเล่นสกีนะครับ ให้ wear ให้ใส่อะไรนักเรียนดูในนี้ก่อนนะครับนะว่าถ้าเราตอบว่า knee pad นะครับ อาจจะ knee pad ไปเติมในข้ออื่นอย่างเงี้ยนะครับ สมมุติก็เลยให้เติมคำว่า goggles ก็ไปก่อนนะครับนะ การเล่นสกีนะครับต้องใช้ goggle นะครับ ก็คือแว่นกันลมนะครับกัน หิมะอะไรต่างๆนะครับ If you go skateboarding ถ้าเกิดคุณเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ wear นะครับเล่นสเก็ตบอร์ดนี่ล้มลงได้นะครับ ก็ให้ใช้สนับเข่านะครับ knee pad If you play baseball นะครับ ถ้าคุณเล่นเบสบอลนะครับ you need bat นะครับ bat แปลว่าไม้ตีเบสบอลนะครับนะ If you swim ถ้าเกิดคุณว่ายน้ำนะครับ wear a swimsuit นะครับใช่ช่วยชุดว่ายน้ำ If you play tennis นะครับ ถ้าคุณเล่นเทนนิสนะครับ you need คุณต้องใช้ racket นะครับผมเรียกไม้ racket นะครับนะ แต่ถ้าเล่นเบสบอลใช้ไม้แบตนะครับ If you go sailing ถ้าเกิดคุณไปเล่นเรือใบนะครับ คุณต้องสวมlife jacket นะครับนะเสื้อชูชีพนะครับนะ เพราะอยู่ในน้ำ นี่คือคำแปลนะครับ คุณครูอาจจะแปลเร็วนะครับนะเพราะว่าต้องการให้กระชับได้เวลานะครับนะกระชับเวลาไม่ใช่กระชับได้เวลากระชับเวลาจะไม่เยินเยอะนะครับแต่ถ้านักเรียนที่ดู รอบแรกอาจจะยังไม่เข้าใจก็หยุดคลิปฟังหลายๆรอบนะครับ จบหน้า 18
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.